ครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดียามแลงครับพี่น้องที่หาโมงแลงนะแดดแป้งครับ สุภาพฟาร์มครับ เพื่อจัตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนี่ เปิดราคา งัวแม่สาวครับ เก้าเดือนครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องงามๆครับ แดงเข้มแดงจนแสบตาครับแดงจนใหม่ครับ ความสูงร้อยยี่สิบบวกไปห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วล่ะครับเบิ่งแล้ว ครับ เบอร์เรื่องนำแต้มรางย้อนโอนต้นครับพี่น้องเด้อรับประกันแยงขาให้ครับสิบห้ามือ นี่ครับ เบิ่ง เอามาปล่อยกินหญ้าน้ำมูแท้ครับปล่อยกินหญ้ากินข้าวครับเหลือตัวสัตว์พี่น้องมั้งนะขนาดอยู่ผู้เดียวไหม ครับโอ้ยนิ่งเลยขนาดเลยว่านี่เคียงหูดีครับพี่น้องอย่าไปไว้เด้อ คุณ หูดำเต็มใบบ่ดีครับมันมันดำแต่ขอบขอบๆเลยครับ นะกินหญ้างงับๆดีดี เปิดราคาไว้หมื่นสองพันนะครับส่งให้ฟรีตัวอีสานครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเห็นมันตัวหนึ่งเห็นบ่ กินให้แล้วมันสิวนแล้วครับบ่มีหมู่ อันนี้เสยถือว่าได้วะนิ่งดี เออ แต่เลี้ยงต้นศาสตร์ กินอย่างงับๆดีดีพี่น้อง หมื่นสองพันครับ โทรมาคุยกันต่อรองได้ครับพี่น้องแล้วถ้าไกลๆครับพี่น้อง เอาแม่นว่าเอาหม่องขายเลยดอก ออกค่ารถเอาเองหมู่เจ้าของสิบ่ได้ว่าเด้อครับ ผม ก็เงิดอยู่นั่นล่ะก็เจ้าลงขายว่าให้ออกค่ารถเอาเองเนี่ยผมก็เงิดอยู่ยังขายของได้แต่นี้ ทั้งต่อก็บ่ได้นี่แหม โอ้ แต่นี่ทั้งให้ต่อให้พร้อมทั้งส่งให้ฟรีพร้อม โอ้จักสิเอาจั่งใดอีกเนาะครับ บริการถึงที่ครับ ถึงหน้าบ้านหน้าซองหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อสบายสบาย นี่นาเลี้ยงนาเจ็บครับไปเลี้ยงไปท่อมครับพี่น้อง พี่นาก็ได้ทับแล้วเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยหนังดี คอขาดำเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับถือว่า บ่มีตำหนิล่ะครับหางก็งามเลยคอเข้าลงมาครับ เอาไปไว้พี่น้อง ผมมาปล่อยกินหญ้าน้ำคันแท้น้ำกินข้าว จะสิออกพรรษามันก็ล่มเบิดตัวมันสิ สูงๆรอพ้นรอหยังนี่มันบ่เหลือหรอกครับล่มเบิดกันมีน้ำมีหยังล่มใส่น้ำมันแล้วเลยมันบ่ได้ ครับเสียหาย งามโพดได้ลางเที่ยก็เลย พอมันฝุ่นมันไหลลงจากคอกงัว ครับ นั่นแหละ บรรยากาศสบายสบายพี่น้องเด้อ สนใจก็ทักมาโทรมาครับพูดคุยกันครับ ชากาแฟ ส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีครับแลนเองส่งเอง นี่ว่าตัวเดียวกับส่งตัวเดียวนี่แหละมันไม่มีหลายตัวคือเขาหรอกครับ บ่แม่นว่าสิหาตัวสามตัวสี่ตัวยังส่งให้บ่แม่นครับตัวเดียวกับส่งครับ ไม่ได้ยากหรอกอยู่กับใจหรอกครับ ครับนั่นล่ะ อยู่แจใดมุมใดบอกมา ไปได้เบิดครับทั่วประเทศ ว่าถ้ามีเวลาครับ ได้นะผมว่าว่าสาวน้อยตัวนี้ ผมมักว่ามันเชียงมันโหดนี่ล่ะมันบ่ได้ไปสนใจผู้ใดไหม อยู่ผู้เดียวก็ได้ แต่มันตัวหนึ่งว่าบ่ได้หรอกครับบ่มีหมู่ ได้ได้อยู่นะ เนี่ยหนังดี ว้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง บ่ผิดหวังดอก เอาก็สิยาวไปครับผม ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ